วันนี้พี่เอกเอาบ้านที่เอาใจคนที่ชอบบ้านหลังเล็กๆนะครับงบประมาณสักล้านต้นๆนะครับณปัจจุบันนะ นะครับแล้วก็มีแนวทางให้เลือกว่าจะเอาทรง หลังคาปั้นหยาหลังคาจั่วหรือจะเป็นหลังคาดาดฟ้าแล้วขึ้นขึ้นไปใช้งานได้ นะครับใครที่อยากมีบ้านหลังเล็กๆลงทุนมาเยอะพี่เอกคิดว่าคลิปนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยนะฮะช่องเราจะพูดเรื่องบ้านกันนะครับอย่างที่พี่เอกเกริ่นไปแล้วว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กห้องนอนเดียวนะครับเอาไว้สำหรับชั่วคราวนะครับแต่โครงสร้างแข็งแรงถาวรนะใครจะอยู่ยาวก็ได้ที่ว่าชั่วคราวก็คือบ้านนี้จะสร้างไว้ก่อนนะครับแล้วก็ต่อไปจะสร้างบ้านหลังใหญ่พอสร้างบ้านหลังใหญ่เสร็จบ้านหลังนี้จะกลายเป็นบ้านเรือนรับรองดังนั้นสิ่งที่เป็นแนวคิดในการทำบ้านหลังนี้คือมันต้องมีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบถ้วนนะครับอยู่ได้จริงแล้วก็อยู่ได้ในระยะยาวเลย ตอนนี้ เราเริ่มจากตรงนี้เราไม่รู้จะเป็นยังไงเลยเราเลยคุยกันว่าโอเคบ้านในท่านเจ้าของคืออ่ามาทำสวนทุเรียนเป็นที่สิบกว่าไร่แล้วเป็นที่โล่งๆเลยนะครับระหว่างนี้ก็เริ่มลงกล้าทุเรียนเริ่มวางระบบน้ำ เริ่มมาอยู่มาใช้ชีวิตมันต้องมานอนวันสองวันเนี่ยก็ต้องมานอนโรงแรมนะครับระหว่างนี้คือเสียค่าโรงแรมเพราะเนื่องด้วยเราทำงานตรงนี้อยู่นี้เราก็อยากจะแบบได้อยู่ในที่ของเรานะครับฉะนั้นแนวคิดในการสร้างบ้านหลัง แรกขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะให้อยู่ชั่วคราวแล้วก็ต้องอยู่ได้จริงแล้วก็ไม่ต้องทิ้งจะทำยังไง ครับแต่แรกก็คุยกันเอ๊ะเจ้าของบ้านก็บอกเอ๊ะเอาเป็นทรง A ไหมครับคุณเอกได้ก็ทรง A ก็ได้นะครับทีนี้ แล้วแนวคิดในของท่านเจ้าของบ้านก็คืออยากจะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเข้ามามีครัวมีห้องน้ำมีพื้นที่โล่งๆติดแอร์แล้วก็ปูที่นอนกับพื้นเนี่ยนอนด้วยกันได้เลยนะครับมากัน สามสี่ ท่านก็นอนเรียงกันไปแล้วก็ทำชั้นลอยสักนิดหนึ่งอ่าฉะนั้นบ้านทรง A เนี่ยก็คิดว่าโอเคน่าจะพอไหวแหละนี่พี่เอกก็ได้รับโจทย์แล้วก็ดีก็ออกแบบให้นะครับกลายเป็นว่าพอออกแบบเสร็จปุ๊บบ้านทรง A เนี่ย ไม่ตอบโจทย์แล้วเพราะว่าเห็นภาพแล้วเห็นภาพแล้วก็นึกตามนะครับเจ้าของท่านเจ้าของบ้านก็เอ๊ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราสร้างให้มันดีกว่านี้ไหมเพราะอย่างนี้มันเหมือนบ้านชั่วคราวจริงๆซึ่งมันอยู่สนุกสนุกก็ได้แล้วต่อไปมันก็น่าเบื่อเพราะว่าบ้านทรง A มันมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่การใช้งานซึ่ง มันอาจจะเล็กไปสักหน่อยเพราะว่าเราประหยัดในในหลายมิติเนาะเพราะว่าเราใช้โครงสร้างที่เป็นโครงสร้างผนังเนี่ยมันทำเป็นหลังคาด้วยฉะนั้นพอเห็นที่เป็นภาพลักษณ์ออกมาเป็นเป็นรูปเป็นร่างแนวคิดทางด้านการทำบ้านชั่วคราวเลยตกไปก่อนทีนี้ก็เลยกันว่าเอ้าเริ่มกันใหม่ละเป็นบ้านที่เป็นบ้านที่มีหนึ่งห้องนอนมีที่ทานอาหารมีห้องครัวที่ทำครัวหนักๆได้แล้วก็มีพื้นที่โล่งๆเป็นพื้นที่นั่งเล่นร่วมกันแล้วก็มีระเบียงยื่นออกมาเพื่อที่จะ ใช้งานได้จริงนะครับเป็นพื้นที่ทั้งภายนอกภายในแล้วก็มีส่วนที่เป็นพื้นที่สำหรับซักล้าง นะครับแล้วก็ยังลืมนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยเราสร้างมาก่อนฉะนั้นมันจะต้องมีระบบที่ระบบ control ของพวกระบบน้ำภายในสวนนะครับพี่เอกก็ต้องสร้างห้อง control มาห้องหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพที่เป็นฟังก์ชันการใช้งานของบ้านหลังนี้เลย โอเคพี่เอกก็รับโจทย์ก็ไม่น่ามีปัญหาในเรื่องการออกแบบแต่ประเด็นก็คือในความคิดท่านเจ้าของคือยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าอยากจะได้บ้านในลักษณะไหนในในการทำงานก็เลย เราก็ต้องดูแนวโน้มให้ว่าทางไหนสวยนะครับพี่เอกก็ทำมันเป็นสามโจทย์ให้เลยโจทย์แรกคือแปลนเดียวกันนะครับบ้านหนึ่งห้องนอนเหมือนกันมีห้องน้ำเดียวเหมือนกันมีครัวมีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นมีระเบียง ตำแหน่งเดียวกันพี่เอกทำเป็นปัญญานะครับหลังที่สองเป็นหลังคาจั่วหลังที่สามทำเป็นสไตล์โมเดิร์นเลยเป็นหลังคาที่เป็นหลังคาสลับเป็นคอนกรีตสามารถขึ้นไปใช้งานได้แล้วก็ทำหลังคาโค้งง่ายๆชั้นบนเพื่อในการกันแดดในช่วงกลางวันด้วยก็ทำให้บ้านเนี่ยมันออกมาเป็นสามลักษณะนะครับเดี๋ยวพี่เอกอินเสิร์ตภาพไปดู ทีนี้ในขั้นตอนที่เรา นำเสนอเนี่ยเราก็คุยในเรื่องของการใช้งานในระยะยาวท่านเจ้าของบ้านก็เลือกวัสดุบ้านหลังนี้เอาจริง ไม่ใช่ของที่จะทำมาเพื่อที่จะชั่วคราวนะครับทำมาให้มันใช้งานได้จริงในระยะยาวฉะนั้นการลงทุนในด้านวัสดุเนี่ยก็ลงทุนเหมือนการสร้างบ้านดีหลังหนึ่งเลยโครงสร้างที่ใช้ก็เป็นโครงสร้างคสลนะครับวัสดุที่ใช้ต้องเป็นวัสดุที่เกรดเกรด บี บวกหรือเกรด เอ คือค่อนข้างจะดีแล้วก็การใช้งานในบ้านต้องอยู่อย่างสบายอยู่อย่างโล่งอยู่อย่างโปร่งแล้วก็วัสดุที่เป็นวัสดุหลังคาเนี่ยมันก็ต้องดูแลง่ายเพราะว่าทางท่านเจ้าของคือ นานๆจะมาทีสักอาทิตย์หนึ่งอะมาอยู่สักทีหรืออาจจะเป็นสักสองอาทิตย์มาสักทีหนึ่งฉะนั้นการดูแลในระยะยาวเนี่ยมันต้องให้เขาไม่ต้องไปดูแลกันเยอะแล้วก็สิ่งที่ชอบก็คือ หลังคายังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นทรงไหนเนี่ย ท่านเจ้าของขอเป็นหลังคา single roof นะโอเคได้โจทย์มาประมาณนี้ก็มาเป็นบ้านอย่างที่พี่เอกนำเสนอมานะครับทีนี้เป็นยังไงนะครับพอ ทำเป็นหลังคาปั้นหยาปุ๊บเราก็มาดูกันว่า ในบ้านที่เป็นบ้านหลังคาเล็กเนี่ยหลังคาปั้นหยาเนี่ยมันก็มันทำให้บ้านดูลักษณะว่ามันค่อนข้างจะตันพอสมควรนะครับดูไม่ค่อยโปร่งเจ้าของบ้านก็เอ๊ะ ก็อาจยังไม่ตอบโจทย์ถ้าเกิดทำให้หลังคามันแหลมกว่านี้ล่ะพอเราทำอย่างนี้ดูปุ๊บมันจะดูแหลมมากซึ่งสัดส่วนของบ้านเนี่ยมันก็ไปด้วยกันไม่ได้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการออกแบบเพราะว่าบางทีเราเดานะครับเราเดาเราไม่ไม่เคยทำแบบเลยไม่เคยดูภาพลักษณ์เลยอย่างพี่เอกเนี่ยอยู่กับแบบมาอยู่งานก่อสร้างมาตลอดเวลาถ้าบ้านโครงสร้างประมาณนี้ความยาวประมาณนี้ความสูงบ้านประมาณนี้หลังคาต้องสูงประมาณไหน slope ประมาณไหนเนี่ยเราจะพอมองออกนะครับเพราะว่าเราคลุกคลีอยู่ตรงนี้คือเท่านี้นะครับสวยแล้วนะครับสิ่งที่นำเสนอลูกค้าให้ดูนะคือเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดฉะนั้นเวลาลูกค้าได้เห็นภาพเนี่ยก็จะพอมองออกว่าเออถ้าเราแหลมกว่านี้นะครับมันก็กลายว่าก็ยังไม่ดี ทำเป็นจั่วพอมันทำเป็นจั่วขึ้นมาปุ๊บเออมันก็ได้ทรงอีกทรงหนึ่งออกสไตล์แบบมินิมอลด้วยนะครับก็ทำให้บ้านนี้มันดู ดูง่ายๆแต่ว่ามันมีความน่ารักน่ารักอยู่ในตัวเพราะเป็นบ้านหลังไม่ใหญ่การที่เราทำระเบียงด้านหน้านิดหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้บ้านเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นดูมีการใช้งานทั้งการติดแอร์นอนในบ้านแล้วก็พื้นที่ outdoor ที่มาจิบกาแฟช่วงเช้าเราขุดบ่อขุดสระไว้ก็มาอินตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้พอทำเป็นจั่วขึ้นมาแล้วด้วยเราเลือกใช้วัสดุที่เป็น single roof ด้วยแหละเพราะว่าตัว single roof เนี่ยเขาค่อนข้างจะต้องการโชว์ texture โชว์พื้นผิวของหลังคา มันมีหลายสีเลยมีหลายแบบเลยแล้วก็ทำให้มันสวยได้นะครับทีนี้ตัว single roof ก็ดีอย่างหนึ่งว่าก่อนที่เขาจะปูหลังคา single roof เนี่ยเขาจะต้องปูไม้แผ่นไม้ โอ เอส บี นะครับตัวเนี้ยไม้ตัวเนี้ยก็มีความสวยอยู่ในตัวถ้าใครวาง pattern ดีๆนะครับทางวาง pattern ของตัวที่เป็นโครงสร้างของจันทันและแปรดีเนี่ยการกุด้วยไม้ โอ เอส บี เนี่ยเราจะไม่ต้องทำพวก ฉนวนกันความร้อนด้านในหรือทำฝ้าเพดานก็ยังได้เพราะเราเราก็สามารถจะประหยัดตรงนี้ได้อีกทีนี้พอเป็นในเรื่องของหลังคาจั่วแล้วปุ๊บก็เริ่มดูดีแล้วนะครับ อีกสักแบบหนึ่งนะครับพี่เอกก็เลย ทำแบบที่เป็นหลังคาดาดฟ้าให้ดูเพราะว่าบางทีมันอาจจะ ได้เห็นภาพลักษณ์ว่าถ้าเป็นหลังคาดาดฟ้าเป็นสแลบแล้วขึ้นไปใช้งานได้เป็นยังไงพอพี่เอกทำให้ดูปุ๊บเออมันก็แตกต่างนะครับมันก็กลายเป็นว่าแทนที่เราจะเป็นหลังคาจั่วหลังคาปั้นหยาทำอะไรไม่ได้ นะฮะแล้วก็ ทำเป็นดาดฟ้าปุ๊บเราทำบันไดเวียนขึ้นมานะครับแล้วก็มาใช้งานตรงดาดฟ้า มันก็กลายเป็นว่าพื้นที่ใช้งานเราเพิ่มขึ้นเฉยเลยในขณะที่บ้านเท่าเดิมนะครับแต่สิ่งที่เปลืองขึ้นก็คือเราจะต้องทำเรื่องของโครงสร้างสแลบแล้วก็ต้องมาดูแลเรื่องการทำตัวหลังคาดาดฟ้าอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่ให้มันสามารถจะใช้งานในช่วงกลางวันได้บ้างนะครับยิงขึ้นมาตากผ้าก็ยังได้เลยนะเพราะว่ามันอยู่ในบ้านเราแล้วก็ข้างบนเนี่ยพี่เอกก็ทำหลังคา อีกชั้นหนึ่งอีก step หนึ่งขึ้นมาเพื่อให้มันมีทั้งส่วน outdoor และส่วน indoor ในส่วนของดาดฟ้ากลางคืนก็ใช้งานได้ข้างล่างก็ยังมีระเบียงอยู่นะสิ่งที่ได้มามันก็ทำให้เราเห็นบ้านในแปลนเดียวกัน ในสามสไตล์ทำให้เจ้าของบ้านท่านนี้รู้สึกว่าเออบ้านเราไปทางไหนได้บ้างแล้วเราควรจะเลือกแนวทางไหนในการที่จะพัฒนาต่อ สรุปแล้วนะครับ ท่านอื่นผมไม่ทราบว่าถ้าดูคลิปนี้เราชอบบ้านลักษณะไหนนะแต่ว่าสรุปแล้วว่าท่านเจ้าของคืออยากจะได้บ้านทรงจั่วเพราะเหตุผลก็คือ เราไม่อยากจะต้องมาดูแลดาดฟ้านะครับอันนี้พี่เอกก็เห็นด้วยนะก็ต้องลองพิจารณาตัวนี้หลังคาดาดฟ้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เราต้องขึ้นมากวาดใบไม้ขึ้นมาดูแลเรื่องตะไคร่เรื่องอะไรแล้วก็ดูแลเรื่องจุดที่จะระบายน้ำถ้าตันขึ้นมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่น้ำเอ่อสุดท้ายมันก็นานๆเข้ามันก็ซึมลงข้างล่างซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการดูแลที่ถ้าไม่รักหลังคาดาดฟ้าจริงพี่เอกก็ไม่แนะนำเท่าไหร่แต่ใครที่รักหลังคาดาดฟ้าแล้วกลัวเรื่องการรั่วซึมนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันค่อนข้างจะยากเวลาที่ช่างเทหลังคาดาดฟ้าแล้วจะเทแล้วจะไม่มีจุดรั่วซึมเลยแล้วก็จะมา protect ทีหลังเนี่ย ตัววัสดุที่จะมาทำ roof shield เนี่ยมันทำยากนะครับแล้วมันก็ราคาค่อนข้างสูง แต่ณปัจจุบันนะครับคือด้วยเทคโนโลยีสีเทคโนโลยีเรื่องคอนกรีตอะไรมันมันไปไกลนะครับทีนี้การที่เราจะมาซ่อมผนังที่มีรอยรั่วรอยซึมที่เป็นหลังคาดาดฟ้าเนี่ยค่อนข้างอย่างง่ายเลยนะครับทำได้ด้วยตัวเองก็ได้บางทีแค่เป็นแค่สีก็ทำได้แล้วนะครับไม่ต้องเป็นพวก roof shield ที่เป็นวัสดุพวก membrane ต่างๆก็เอาอยู่แล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่สุดท้ายแล้วมาสรุปกันว่าถ้าเราต้องมาดูแลอย่างเงี้ยอย่างที่พี่เอกแจ้งไปว่าท่านเจ้าของต้องการการที่ไม่ต้องมาดูแลในภายหลังซึ่งก็เลือกในสิ่งที่เหมาะกับตัวเองก็ไปเลือกหลังคาทรงจั่วทีนี้พี่เอกก็มาพัฒนาต่อนะครับว่าหลังคาทรงจั่วเป็นยังไงก็มาดูเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานห้องที่ได้สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรเป็นยังไงแคบไปไหมอะไรเงี้ยสุดท้ายก็มีการขยายห้องกันแล้วก็มาสรุปจบกันที่ว่าโอเคเลือกทรงนี้ในพื้นที่เท่านี้ ก็พื้นที่หลังบ้านหลังนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบสองจุดห้า ตารางเมตรนะครับค่าก่อสร้างก็ล้านต้นๆทีนี้ก็อยู่ที่ว่าท่านจะเลือกใช้วัสดุยังไงเพราะว่าบางอย่างบางทีบ้านหลังนี้ถ้าวัสดุมันถูกลงจะเลือกใช้เสาสำเร็จก็ยังได้นะนะครับก็จะถูกลงไปเยอะเลยระบบการทำงานก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ทีนี้ถ้าให้พี่เอกแนะนำในระยะยาวเนาะก็ใช้ระบบเสาและคานที่มันได้มาตรฐานซะก็จะดีกว่าก็อยู่ได้เป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยโดยที่เราไม่ต้องไปดูแลเรื่องการซ่อมบำรุงอะไรเขา คลิปนี้พี่เอกนำมาให้เห็นว่าการที่เราจะออกแบบบ้านหลังหนึ่งเนี่ยแม้กระทั่งแปลนเดียวกันก็ตามนะมันสามารถจะไปได้หลากหลายมากอยู่ที่ว่าความชอบความต้องการแล้ววัตถุประสงค์ของเราว่าแท้ที่จริงแล้วเราจะหยุดที่ตรงไหนนะครับคุณจะเอาดาดฟ้าก็ได้คุณจะเอาหลังคาปั้นหยาก็ได้คุณจะเอาหลังคาจั่วมันได้หมดเพราะว่าพี่เอกทำให้ดูคือทุกหลังเนี่ยเขาก็มีความงามของเขานะครับแต่ถ้าเราไม่เอามาให้เห็นเลยเนี่ยไม่สรุปกันเลยเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ฉะนั้นใครที่กำลังจะสร้างบ้านแล้วคิดว่าเออบ้านหลังเล็กคือชี้ๆเอาลงเสาลงก็ทำคานไปเรื่อยๆค่อยๆปรับค่อยๆแก้เอา ก็อยากให้ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับคลิปนี้พี่เอกคิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ